สีดีทั้งหมด
และต้องบอกคุณผู้ชมว่าไม่ใช่สวยแค่พลอย พี่ว่าดีไซน์อันเนี้ย
มันได้
มันโก้มาก
ใช่ค่ะ
โก้มากเลยคือถ้าเกิดคุณผู้ชมเห็น spec sheet ของเราเนี่ยนะคะ คุณผู้ชมจะเห็นเลยว่า โอ้โห spec sheet เขียนละเอียดมากเลยหนึ่ง cushion สิบ มิล London Blue สอง cushion หก มิลสอง cushion ห้า
ค่ะ
มิลแปดวงกลมเจ็ดวงกลมสิบเจ็ดวงกลม คือคุณผู้ชมมันมีอัญมณีที่ประดับอยู่ในนี้คือจนแทบจะไม่เห็นตัวเรือนเลย
ค่ะ เยอะมาก ค่ะ
คือมันเป็นพรมของอัญมณีที่แบบแน่นหนาสาหัสมากกับราคาเพียงแค่
ค่ะ
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย คุณผู้ชมแค่คิดค่าแรงฝังก็เหนื่อยแล้วนะคะ
อืม ค่ะ
ไม่มีตรงไหนที่เหลือพื้นที่ให้ให้คุณให้คุณตัวเรือนโผล่เลยยกเว้นหนามเตย
ไม่มี ไม่มีพื้นที่ให้ลมแทรก
เห็นแค่หนามเตย
ออกไปเลย
สวยมากอันนี้คือจะเรียกว่ามันเป็นเหมือนกับแหวนปลอกมีดก็ได้นะ
ค่ะ
แต่คุณนายคุณนายเป็นปลอกมีดคุณนายฝังพลอยฝังเพชรอะ
ใช่ค่ะ แล้วขออนุญาตนะคุณผู้ชม กล้องมาดูเม็ดกลางพี่เบกกี้ค่ะ
ใหญ่เนาะสวยด้วยสีสวยด้วยคุณผู้ชม
เม็ดกลางสิบคูณสิบ นะคะ แล้วดูสีลอนดอนคุณผู้ชม เป็นสีแบบสี royal แบบแล้วมีไฟด้านใน
แล้วพี่เป็นคนชอบด้วย
ใช่ไหมแอร์เคยเห็นพี่เบกอะชอบนำลอนดอนมาฝากแต่ต้องเป็นแบบ
พี่ชอบ London Blue มาก เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าตอนนี้ไพลินเม็ดใหญ่ๆไปไม่ถึง
เม็ดตุ้ม อืมอืม
ทีนี้พอเวลาเราอยากแต่งตัวที่มันเป็นโทนสีที่มันดูเป็น royal หรือทำให้เรารู้สึก strong อะลอนดอนตอบโจทย์
ค่ะ อืม
แล้วมันสวยเหลือเกิน
นี่
โอ้ยตายแล้วเป็นลม
โอ้ด้านข้าง อันนี้เป็นทรงมาในไซส์ที่เป็นทรงหมอนนะคะ
ค่ะ
ด้านข้างเนี่ยก็เป็นไซส์ไล่ลงมาคือหกคูณหก
แล้วเป็นหมอนไล่อ่ะ
ห้าคูณห้า
หมอนใหญ่หมอนกลางหมอนเล็กถอยลงไป
หมอนเล็ก
คุณผู้ชมดูสิ
เออ
เห็นไหมแล้วก็ตัวของลอนดอนใสสวยมากเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วลอนดอนเป็นอีกหนึ่งอัญมณีนะที่ที่ผู้ที่เขาเป็นคนผลิตอ่ะคือคนทำเหมืองอันเนี้ย
อืม
เขาเป็นผู้กำหนดราคา แล้วเขาดีดมันขึ้นไปเรื่อยๆจริงๆ
อืม ค่ะ
เนี่ยโอ้เมื่อกี้น้องแอร์ทำด้านข้าง
นี่แอบแอบให้เห็นด้านข้างด้านข้างคือก้นพลอย
คุณผู้ชม ด้านข้างเนี่ยถึงจะเป็น white zircon เห็นไหมคะ เอามาประดับด้านข้างแม้แต่คุณมองมุมด้านข้าง
ค่ะ
ด้านตรงอ่ะด้านตรงแบบไม่ใช่บนลงมานะคะ
อืม ค่ะ ด้านข้าง
วิวด้านตรงข้างเนี่ยไม่เห็นตัวเรือนอีก
ใช่คือปกติ
เป็นพรมของคุณ white zircon
ปกติคือเวลาฝังเขาจะฝังแค่ top ด้านบนถูกไหมคะ ให้เห็นแค่ด้านบนแต่ว่าดีไซน์
ใช่ ใช่
Exclusive อะมันจะง่ายไม่ได้ ด้านข้างปกติตรงนี้ก็จะเป็นตัวเรือน
ตัวเรือนแต่อันนี้
แต่นี่คือเราฝังลงไป
ฝังลงไปคือต้องมานั่งแบบตะแคงฝัง
ตะแคงฝัง
ตีลังกาฝังทำทุกสิ่งเลยคุณผู้ชม
ใช่ค่ะ
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย เบามากจริงๆค่ะ แล้วอ่ะถ้าดูตรงบ่าแหวน ตรงบริเวณที่แอร์จับอยู่ คุณผู้ชมจะเห็นว่ามี
ค่ะ
detail อีกนะ
ใช่ค่ะ
ใส่ริ้วเข้าไปให้คุณผู้ชมอีก คือทำเหมือนกับแบบว่าทุกคนแบบมีส่วนเหมือนกับคล้ายๆว่ามันเป็นมันเป็นคล้ายๆถ้าจะเรียกว่าเป็นสายรุ้งเนอะขึ้นมาแล้วก็แตกขึ้นมาเป็นพรมอัญมณีสีฟ้าขาว
อืม ค่ะ
ที่สวยงามมาก
ใช่ อ่ะเดี๋ยวแอร์แอบให้คุณผู้ชมดูคู่กันกับตัว
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย
Pink Sapphire ได้ไหมคะ
ค่ะ
คือมันเป็นดีไซน์ที่แบบใกล้เคียงกันเกือบจะปอกมีดเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
แต่สองเฉดสี
ขอบพระคุณมีคุณผู้ชมรับไปดูแลแล้วสวยจริงๆคุณผู้ชมดูค่ะ
สองอารมณ์ นี่ค่ะ
เนี่ยหนูขออนุญาตใส่คนละมือนะคะเพราะว่าโดยปกติเวลาพี่ใส่แหวนพี่ก็จะทำอย่างเงี้ยใส่คนละมือมือละหนึ่งหนึ่งโอ้โห
ค่ะ อืม มันได้มันได้คนละแนวกันเนาะพี่เบค
คุณผู้ชมดูสิสวยทั้งคู่
ค่ะ ลอนดอนมันได้โก้ แต่ Pink Sapphire มันได้ความแบบหวานนิดนึงเออ
โก หวาน เนี่ย คุณผู้ชม แปดพันห้าร้อย กับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยแต่คุณผู้ชมดูนะ
เอาจริงๆนะคะพี่เบคเลือกไม่ถูกเลยนะคะ
ด้านนี้อ่ะคุณผู้ชมดูค่ะหนูใส่เนี่ย
ค่ะ
คือบางคนอาจจะบอกว่ามุมด้านนี้จะมีคนเห็นแล้วคุณวางมืออย่างเงี้ยเขาก็เห็นนะเห็นป่ะคือมันไม่มีตรงไหนที่คุณเห็นตัวเรือนเลยเป็นพรมอัญมณีที่แบบแล้วสีลอนดอนเวลาคุณแม่เขาเลือกเห็นไหมคะคุณผู้ชมมันจะเหลือบเขียวนิดๆเห็นไหมคะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อ่าอ่า
คือมันเป็นน้ำเงินเหลือบเขียวทำให้มันดูมีชีวิตมันไม่มาทึบ
ค่ะ ค่ะ
หมามีเขาไม่ค่อยชอบเลือกของอะไรทึบเพราะเขารู้สึกว่ามันมันดูชีวิตมันไม่มีชีวิตชีวา
อืม
พอเป็นแบบนี้ปุ๊บ
อารมณ์เป็นแบบน้ำทะเลเนาะพี่เบค
น้ำทะเล
มีฟ้ามีเขียวอ่ะ
เนี่ยคุณผู้ชมดู
วงนี้ฝากเอาไว้ก่อน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยบาทต้องไปเร็ว
เออต้องไปเร็วไม่ใช่อะไรนะคุณผู้ชมของเยอะ
มีหลาย item นะคะ
แน่นมากแม่จ๋าไปค่ะ
อ่ะ item ต่อไปของเรา โอ้โห วงนี้ก็คือเป็นนางเอกเหมือนกัน
อ้ายมีวงเดียว
มีแค่วงเดียว
มีเม็ดเดียว มีเม็ดเดียว
เหมือน มุกอีกแล้วนะคะ
แล้วถูกมากอะความารีอะไรถูกอะความารีนถูกขนาดนี้
แหวนทอง แหวนทอง สิบเค คุณผู้ชมประดับด้วยอความารีน ยังไม่พอนะคะ รอบนี้มาทั้งไพลินและเพชรอีกด้วยพี่เบค
ค่ะ
สองหมื่นห้าพัน บาท
ใช่และเพชรสิบสองเม็ดคุณผู้ชม
ค่ะ
แล้วก็ไพลินของเรามาอีกสามสิบเม็ด
อืม
แล้วก็อะความารีนอีกหนึ่งเม็ดไซส์ สามจุดห้า กะรัต
ค่ะ
คุณผู้ชมดูราคาก่อนงานทองแล้วด้วยนะคะทองตอนนี้ก็บาทละประมาณ สามหมื่น นะคะ
ค่ะ
งานทอง สิบเค มีอะความารีนเม็ดใหญ่ สามจุดห้า กะรัตมีไพลินและมีเพชร สองหมื่นห้าพัน
ค่ะ
ได้ยังไงก่อน
โอ้โห
แต่หนูมีแค่เม็ดเดียว
ค่ะ
หนูมีแค่เม็ดเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะใครจะเป็นผู้โชคดีได้รับอันนี้ไปไม่รู้ว่า จริงๆมีมีมีทีมงานคนหนึ่งนะพี่กิ่งแก้วอ่ะ
ค่ะ
เขาซื้อตุ้มหูอะความารีนไปเขาน่าจะยังไม่มีแหวนแหวนวงนี้ถูกมากบอกพี่แก้วเลยว่าถ้าพี่แก้วรับนะมีแค่คนเดียวนะต้องรีบแต่ถ้าเป็นท่านอื่นนั่งชมอยู่นะคะต้องรีบเหมือนกันที่ที่สามารถพูดชื่อพี่แก้วได้เพราะว่าบังเอิญทราบว่าแกเพิ่งแกเพิ่งซื้อตุ้มหูอะความารีนไปและยังไม่มีแหวนเข้าเซ็ต
อืม ค่ะ อ่า นี่ค่ะ
ได้หูไปก่อน
ค่ะ
มาเจอแหวนเม็ดใหญ่ตุ้มแล้วก็แบบมันคือแบบ เรียบเรียบโกโก้ไม่ได้เอะอะมากแต่
อืม ใช่
รายละเอียดแน่นเหมือนกัน
นี่ค่ะ
ปูพรมเหมือนกันคุณผู้ชมดูสิคะ
ปูพรมมาเป็นเส้นสายเหมือนกัน
อุ้ยอะความารีนเนี่ยขนาดไฟส่องแรงขนาดนี้เห็นความฟ้าอยู่นะ
ใช่สีไม่ซีดอืม
แล้วดูละเอียดเนาะเจรไนละเอียดมากแล้วความสะอาดคือแบบ เนี่ยจอเนี้ยใหญ่กว่าเราเอาลูปส่องอีก คุณผู้ชมดูค่ะ
ค่ะ
ขยายขึ้นมาใหญ่ขนาดนี้ดูความสะอาด ดูความละเอียดในการเจียระไน
นี่เราก็เพ่ง
เหลี่ยมพรึบพรับมากจ้องเนี่ยตาไม่ได้มองตรงอื่นเลยพี่มองจออยู่
เราก็เพ่งไปด้วยนะเนี่ยพี่เพชรใช่ค่ะ
และมีเพียงแค่หนึ่งเดียวคนนี้คุณไม่ซ้ำใครแน่นอน
หนึ่งเม็ด ค่ะ
เม็ดเดียว
ส่วนด้านข้าง ด้านข้างที่เราเห็นนี่คือไพลินนะ
ไพลิน
ที่ประดับไปคือเรานำสองเฉดมา blend กันค่ะคุณผู้ชม
ใช่ค่ะ ฟ้าเนี่ยเป็น aquamarine อีกหนึ่งตระกูลคืออยู่ในตระกูลเบริลเป็นญาติกับมรกตเป็นญาติกับมอร์แกไนท์ถูกไหมคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็ตัวด้านข้างเป็นคอรันดัม
อืม
ก็คือตัวที่เป็นพลอยเนื้อแข็งกลุ่มตระกูลของไพลิน ซึ่งก็ never die จริงๆ
ค่ะ ใช
นะคะแล้วก็ตัวเรือน
่
แกลเลอรี่ บ่าแหวน คือลงตัวหมด
ใช่ค่ะ
แล้วดูค่ะ แม้กระทั่งตัวเรือนของเรานะคะ
โห
เราไม่ได้มาเป็นแบบแบนๆชั้นเดียว
ค่ะ
มีเล่นระดับ
มีสอง step นะคะ
และเห็นก้นของอะความารีนไหมคะเจาะสามเหลี่ยมไว้ให้มองด้วยนะ
เห็น ค่ะ ให้รู้ว่านี่คือก้นก้นลึกนะเพราะถ้าก้นไม่ลึกเอาแอลว่า
คือก้นลึก ใช่ ก็ต้องทำทึบหลอกแปะๆไปใช่ไหมคะไม่สวยขนาดนี้
ประกายมัน ไม่สวยขนาดนี้ด้วยอืม
เพราะฉะนั้นอันนี้คือเขาได้ความสมมาตร
ค่ะ
เอ่อเป็น shape oval หรือว่าเป็นไข่วงรีที่สวยงาม
ค่ะ
ก้นลึกตามตำราที่ควรจะเป็น
อืม
นะคะ แล้วก็ด้านข้างก็จะมีลักษณะของการทำตัวเรือนที่มีมีโปรไฟล์มีความสูงมีความต่ำ
ค่ะ ใช่
นะคะ
วงนี้แอขออนุญาตใส่แล้วกันนะคะ
ได้เลยแอร์สวยมากเหมาะกับเสื้อขาวของแอร์เลย
อ่ะเดี๋ยวไป ใช่ วงถัดมาจริงๆ วงถัดมาก็เหมาะเหมือนกันนะพี่เบค อยากจะเอามาใส่กับชุดขาวมาก
โอ้วงเนี้ยพี่กำลังจ้องอยู่นะ
โอ้โห
เพราะว่าพี่เป็นคนชอบ Peridot มาก แล้ว Peridot ตอนนี้หายากมากจริง
ค่ะ
ๆ และแม่หนูมีวงเดียวอีกแล้ว เอาเอาสามเม็ดที่ตั้งใจจะทำเอ่อแหวนหรือจี้
นี่ได้สามวงเลยนะพี่เบค
ใช่ค่ะจริง ๆ ตอนแรกตั้งใจทำจี้กับหู
ค่ะ
นะคะ แล้วก็เก็บเอาไว้เป็นพลอยร่วงสวยงามสีแบบสีตามตำราเลยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เอามาเพราะว่ามันเป็น perfect size นะคะ ไซส์สามกะรัตรวมกันทั้งหมดก็เป็นเก้ากะรัต
ค่ะ เก้ากะรัตค่ะ
แล้วเอามาต่อเป็นแหวนแบบแหวนที่เขานิยมกันอะอ่าแหวนแบบ
อืม เป็นแบบ three stone ring นะ
อดีตปัจจุบันอนาคตเอ่อ three stone ring
คะ อ่า
สีเดียวสวยเลย
ค่ะ
และก็เป็น
โอ้โห
งานที่ต้องเรียนคุณผู้ชมว่ามีแค่หนึ่ง เพราะว่ามันเป็นพลอยที่เราสะสมไว้เอง
ค่ะ
เก็บเอาไว้เองจริง
จริงๆ
ๆ นะคะสามเม็ด
ถ้าเกิดแยกออกมาก็จะได้สามชิ้นเนาะแต่ว่าไม่ได้คุณผู้ชมค่ะ
ใช่ค่ะ
เม็ดนี้ขออนุญาตเช็ดหน้าพลอยนิดนึงนะคะ
และต้องเรียนคุณผู้ชมว่าเออใช่จับไปดูดูมีลายนิ้วมือนิดนึงต้องเรียนคุณผู้ชมว่า
<laughs> ค่ะ
Peridot เนี่ยนะคะมันมีหลายแหล่ง
อืม
แต่แหล่งที่ได้สีแบบสีอย่างเงี้ย
ค่ะ
ต้องมาจากประเทศจีน
อืม
และเป็นพลอยที่ไม่ต้องการการทำอะไรเลย
โอ้โห
เกิดขึ้นมาได้สีสวยแบบนี้เลย เพราะว่าเราเลือกตัวที่เป็นครีม
ค่ะ
ไม่ต้องเผา ไม่ต้องอะไรทั้งนั้น
อืม
natural
natural อืมถ้า natural size เท่านี้แพงมากนะพี่เบค
ไม่มีทรีท เมนต์เลย แล้วตอนนี้ไม่มีแล้ว Peridot เม็ดใหญ่ไม่มีแล้ว
อืม
ของพี่เนี่ยมีแหวน Peridot ที่ได้มาจากเอ่อเป็นแหวนเป็น Peridot จากอัฟกานิสถาน
ค่ะ
มันจะเป็นอีกเขียวหนึ่ง
อืม
พี่ว่าเขียวเนี้ยมันมีความเขียวและทอง
ใช่ค่ะ
อยู่ในเม็ดเดียวกัน และอันนี้คือแหล่งเดียวที่ได้มาก็คือต้องมาจากประเทศจีน
ค่ะ
สวยจริงๆคุณผู้ชม
อืมแล้ว
งามมาก
ด้านข้างที่เราล้อมไปทั้งหมดเนี่ยนะคะคุณผู้ชมที่เป็นสแกลลอปเนี่ย
อ่ะเป็นเพชรนะ
เป็นเพชรนะคะได้ไปทั้งหมด ห้าสิบหกเม็ดก็คือ
ห้าสิบหกเม็ด
สามสิบ ตางค่ะคุณผู้ชมตัวเรือนก็เป็นทอง สิบ เค แล้วเม็ด Peridot ได้ไปไซส์ สิบคูณแปด สาม เม็ดด้วยกันนะคะ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท หนึ่งวง
ค่ะพี่รอ
มีแค่เท่านั้นหนึ่งวงเดียว
วันที่ยี่สิบตรุษจีนมาปุ๊บซินเจียยู่อี่พี่จะเอาซองแดงที่พี่ได้รับทั้งหมดมาใส่ในแหวนวงนี้เพราะว่าถึงแม้พี่จะมี
อ่า
Peridot แล้วแต่พี่ยังไม่ได้มีโอกาสมี
ค่ะ
Peridot สวยๆจากจีนเลยพี่มีอัฟกันไง
อืมอื
อ่าเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องเอาเอาวงนี้มาให้ได้
ม ค่ะ อ่ะพี่เบคค่ะ
คุณผู้ชมคุณผู้ชมมีเวลาเก้าวันค่ะก่อนที่จะโดนหนูแย่งค่ะ
จะทักแอลว่าไม่ถึงพี่เบคหรอก
พี่ก็คิดอย่างนั้นแหละเพราะมีแค่หนึ่ง
แอลว่าต้องต้องมีคุณผู้ชมทางบ้านช็อปไปแน่นอน
หนึ่งเดียวคนนี้เท่านั้น โอ้โห
โหเห็นไหม
คุณผู้ชม
มันตุ้มมากแล้วมันเขียว
มันตูม
เชื่อไหมพอเดินเข้ามาในสตูดิโอเห็นอย่างแรกนะแอร์ทักกับพี่เบคว่าพี่เบค
เนี่ย
Peridot
สวยเนาะไม่แอร์ชี้เลยใช่ค่ะคุณผู้ชมดูค่ะ
ชี้ไปที่ Peridot ก่อนเลยว่าแบบ เขียวมากคุณผู้ชม
สวยจังเลยอ่ะ
เนาะ แต่มันเป็นเขียวที่ เอ่อต้องบอกก่อนว่าเหลือบของเขาเนี่ยมันเป็นเขียวที่ไม่ได้ติดเหลืองแต่ว่าเป็นเขียวเหลือบทองต้องพูดแบบนี้ดีกว่า
เหลือบทองเดี๋ยวขออนุญาตเอาอ่านเงี้ยสมมติว่า
ค่ะ
มือหนึ่งแพรอ่ามือหนึ่งมรกตมือหนึ่ง Peridot
ค่ะ อ่ะ พี่เบคค่ะมีคุณผู้ชมขอดู aquamarine ค่ะ
อ่าได้ค่ะ
อ่ะสวมไปเลย โอ้โห
โอ้ตายแล้ว
aqua ก็ aqua เนี่ยคุณผู้ชมเป็นนางเอกเลยนะคุณผู้ชมค่ะ
อันนี้อันนี้อยากให้คุณผู้ชมใครที่ยังไม่เคยมีโอกาสมี aquamarine วันนี้ถือว่าราคาถูกมากเอาจริงๆต้องขออนุญาตใช้คำว่าราคาถูก
ค่ะ อืม ค่ะ
ขอบพระคุณนะคะ
โซเอาเรียบร้อยแล้วค่ะ
ยินดีกับคุณผู้ชมด้วยที่ได้รับ aquamarine ไปดูแลราคาดีจริงๆสีสวยด้วยค่ะ
อืม ค่ะ อ่ะเดี๋ยวเราไปต่อพี่เบคใส่ติดมือไว้ก็ได้ค่ะ
เก็บ ใส่ไว้ก่อนอ่า
วงต่อมาของเราเรามากลับมาที่พลอยไทยกันบ้าง
โอ้ อันนี้ใครยังไม่เคยมีพลอยไทยพี่เป็นหนึ่งในนั้นพี่มีทับทิมพม่าแล้วพี่ยังไม่มีทับทิมไทยเลย
ค่ะ ค่ะ
ขออนุญาตเลยอันนี้สวยจริงๆแล้วมีตุ้มหูด้วยนะ
นี่ ใช่
บอกคุณผู้ชมไว้ก่อน
มาเข้าเซตกันนะคะ
เขามาพร้อมกัน
วงนี้มาเป็นแหวนทอง สิบ เค ประดับด้วยทับทิมสยามเผาเก่าด้วย
ใช่ค่ะ
และประดับแซมด้วยเพชรนะคะวงนี้อยู่ที่ สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนั่นเองค่ะและได้ทับทิมนะไทยรูบี้ทั้งหมดนะคุณผู้ชม สิบหก เม็ดแล้วเป็น สิบหก เม็ดที่ sizing คือ สามจุดห้าคูณสาม อ่ะขออนุญาตปัดไปเลยแล้วกัน สี่คูณสาม อ่ะ
ค่ะ
ไซส์ สี่คูณสาม เรียงกัน สิบหก เม็ดคุณผู้ชมคิดดูว่า ไม่ได้มาเป็นไซส์ทรงกลมเม็ดแบบหนึ่งมิลหรือ หนึ่งจุดห้า นะคะ
ใหญ่นะแล้วเห็นแบบยิ่งตัวจริงเขาอะค่ะคุณผู้ชมแดงจริงอะไรจริงนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือหนูทำได้แค่
ใหญ่ค่ะ ค่ะ
สิบวง
อ่ะ
สิบวงเพราะหนึ่งคือทับทิมสยามหาที่ไหนก่อน
เท่านั้น ค่ะ
คุณไปเลยค่ะเมืองจันทร์ไปขอซื้อทับทิมสยาม
เขาน่าจะ
เขาก็จะ
ไม่มีแล้วไหมคะ
อาจจะมีนะแต่เขาไม่ได้เอามาให้คุณไง
ค่ะเป็นพลอยเก็บ
เขาเก็บ
อืม
ใช่เป็นจะเป็นพลอยเก็บ
ค่ะ โอ้โหเรียงกันสามแถวว่าคุณผู้ชม
สวยเนอะ สามแถวเลยสวยมากเลย
อืม นี่
ดูสามแถวยังไงให้ดูเหมือนเป็นสี่แถวนะเพราะมันพรมใหญ่มากคุณผู้ชม
ดูแบบว่าตาลายเลยคือมองแล้วเนี่ยจะเป็นแหวนที่เต็มหน้านิ้วแต่
ใช่ค่ะ แล้วงานทองแล้วด้วยแอร์
โอ้ ถ้าเกิดว่าไม่ใช่งานทองอ่ะ ทั่วไปเขาก็สองหมื่นสองนะพี่เบค
ใช่และอันนี้คือทับทิมจากจากประเทศไทยซึ่งถือว่าเป็นสยามมิสรูบี้สยามรูบี้อะค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
เป็นทับทิมสยามที่ไม่ได้หาได้ดาดดื่นแล้วนะคะ
ใช่
หายากแล้วนะคะ
เดี๋ยวให้ดูสีก่อน ให้ดูเฉดก่อน ทุกเม็ดนะคุณผู้ชม ไม่บอด พลอยเปิดทุกเม็ดเลยนะคะ
เพยเปิดทุกเม็ด
แล้วไฟเล่นแสงดีมาก เล่นไฟดีมาก แล้วทุกเม็ดเนี่ยคุณผู้ชม แดง ฉ่ำมากค่ะ
สวยจังเลยอะ
เห็นไหม
ใส่แล้วขอขอส่องที่มือตัวเองก่อนก่อนที่จะโชว์ใคร <laughs> สวยมากจริงๆ
<laughs> เราต้องส่องแล้วดูทุกเม็ดก็คือ โอ้โห
เออสวยเนาะ
เนาะสิบหกเม็ดอะพี่เบกกี้
สิบหกเม็ดสวยงามคุณผู้ชมราคาดีด้วย สองหมื่นสองพันเก้าร้อย
ค่ะ เดี๋ยวให้ดูที่พี่เบก
ใครที่อาจจะเคยมีเป็นแบบเม็ดใหญ่ไปแล้วนะคะลองดูว่าประเภทแบบแนวใส่ติดนิ้วเป็นแผงๆงามนะคะคุณผู้ชม
ค่ะ ตอนนี้ก็ไม่อ่ะเก้าวงแล้วค่ะ
สวยมากคุณผู้ชมบอกเลยค่ะแล้วมีตุ้มหูด้วย
ใช่
ตุ้มหูเองก็เป็นทรงสวยแอร์เอามาถือคู่ให้คุณผู้ชมชมเลยก็ได้เพราะว่าตุ้มหูเองเนี่ยก็งามนะคะมาด้วยกัน
อ่ะเดี๋ยวขออนุญาต อ่ะถือคู่ นี่ ค่ะ สี่สิบสอง เม็ด เป็นไทยรูบี้เหมือนกันนะคะต้องบอกก่อนว่าเฉดของเขาเนี่ยเป็นแดงเหมือนกันแต่เอ๊ะ
ใช่ ใช่ค่ะ ตุ้มหูพี่ทำได้แค่สี่คู่นะ
สีคู่เหรอพี่เป๊กอ๋อเพราะว่าต่างหูมันเจียเป็นมาคีด้วย
สี่คู่ค่ะ มันเปลืองของด้วยแล้วก็เจียคนละแบบกันเป็นมาคีสี่สิบสองเมตรคุณผู้ชมแล้วก็ลักษณะของเอ่อตัวของโอเมก้าคลิป
ค่ะ ค่ะ
นะคะใส่ง่าย
อ่า
สวยมากจัดคู่ได้จัดเลยค่ะ
อืม
ตุ้มหูนะคะราคาเท่าไหร่เอ่ยตุ้มหูเรา
ต้มหูอยู่ที่หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยบาทค่ะ
หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยตุ้มหูถูกมากคุณผู้ชม
สำหรับต้มหูตอนนี้
อ่าขอบพระคุณรับคู่
สามคู่สุดท้าย
รับคู่หรือเปล่าไม่รู้นะคุณผู้ชมคนเดียวกันหรือเปล่าไม่แน่ใจ
อาจจะนะคะ
แต่ต้องเรียนว่าเออนานๆจะหาทับทิมสยามมาได้
ใช
ต้องบ่อกว่าต้องยอมปล่อยกรุอะเพราะเราไม่ได้ไปซื้อมาใหม่แอร์
อ้อ ขออนุญาตนะแล้วคุณผู้ชม
เราต้องเอาอันที่เรามีอยู่แล้วเพราะตอนนี้เดินไปฮัลโหลฮัลโหลใครมีทับทิมสยามให้ทำออเดอร์บ้างไม่มีนะคะ
ไม่มี สรุปเดี๋ยวรอบหน้ารอบหน้าพี่เบคไม่มีมาแล้วนะ เพราะว่าหมด
หมด
หมดกรุ
ไม่ต้องไปคอยขุดอะคุณนายแม่ชอบแอบ
คุณผู้ชมที่ช้อปปิ้งไปคนเดียวกันค่ะพี่เบคต้องขอบพระคุณมากๆนะคะ
อ๋อขอบพระคุณนะคะพี่
เดี๋ยวให้ดูต่างหูใกล้ๆก่อน ต่างหูเนี่ยพิเศษคืออย่างแรกคือเจียมาคี แล้วเป็นการเจียที่เสียเนื้อพลอยด้วย
ใช่ ด้วยแต่สวย
แต่แน่นอนว่าทุกเม็ดเต็มอิ่ม
จริงและสมัยก่อนน่ะพี่จำได้ตอนที่พี่เด็กๆแล้วแม่เขาก็จะมีทับทิมสยามเยอะๆนะ
ค่ะ
ที่ในในร้านเขาอะเวลาที่แบบมีนักท่องเที่ยวมาสมัยก่อนมันเป็นประเภทแบบมีเปิดหน้าร้านแล้วก็มีนักท่องเที่ยวมา
ค่ะ
พี่ก็จะเห็นว่ามันจะมี shape marquise เนี่ยเป็นอะไรที่นิยมมากไง
อืม
มันถึงได้ว่าเวลาที่คุณแม่เขาซื้อเก็บเอาไว้เนี่ยมันก็จะมีเก็บ marquise เก็บกลม
ค่ะ
แล้วสีอ่ะ
โห
ได้แล้วแล้ว ปกติพลอยเนื้อแข็งอ่ะมันมักจะไม่ค่อยเปิดนะแต่เราก็จะทำใจว่าเออมันก็ต้องมีแบบ
ค่ะ แบบหมองบ้างอ่า
มีหมอกมาเออมีอะไรบ้างเพราะมันเป็นพลอยเนื้อแข็งมันไม่ได้ใสเป็นแก้วเหมือนเนื้ออ่อน
ค่ะ มันจะมัวมัวหน่อย
แต่ดูสังเกตเวลาคุณแม่พี่เลือกดิเขาจะเลือกที่แบบ
เนื้อแก้วหมดเลยโอ้
ต้องเปิด ต้องมีแบบมีวิบวับ
ใช
เพราะความสวยของคำว่าอัญมณีเนี่ยมันต้องเล่นแสงอ่ะมันต้องวิบวับอ่ะ
่ นี่เราพูดได้เต็มปากนะพี่เบกว่าแบบเนื้อเนื้อแก้วจริงๆนะคะคุณผู้ชมแล้วสีชัดมากนะคะ
สวยเนาะ สวยงามมากคุณผู้ชมและตอนนี้เหลือแค่สามคู่
สามคู
ในขณะที่แหวนก็ลดลงมาแล้วนะคะทำได้สิบวงก็เหลือไม่ถึงแล้ว
่ ค่ะ นี่โค้งรับกับห
หลายคนช้อปปิ้งตั้งแต่เมื่อคืนูนี้แล้ว
นั่นน่ะสิพี่เบคก็โชคดีไปนะ ถ้าช้อปปิ้งตั้งแต่เมื่อคืนนะคะสำหรับคู่นี้
ค่ะ
หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะคะ ถ้าช้อปปิ้งคู่กัน ระหว่างแหวนกับต่างหูสองชิ้นนะคะ อยู่ที่ สามหมื่นห้าพันแปดร้อย บาท
ค่ะ
ผ่อนได้แล้ว ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ถ้าเป็นบัตรกรุงศรีก็อยู่ที่ สาม สามพันห้าร้อยแปดสิบบาท
สามพันห้าร้อยแปดสิบ
อืม
เบาๆสองชิ้นและเดี๋ยวเราจะมีข้อมือด้วยนะคะคุณผู้ชม
ค่ะ ใช่
ข้อมือเองก็ทับทิมสยาม
ข้อมืออ่ะเดี๋ยวขออนุญาต โชว์เลยแล้วกันเผื่อคุณผู้ชมช็อปเป็นเซ็ต
ได้ค่ะต้องเรียน ใช่ต้องเรียนคุณผู้ชมว่าสร้อยข้อมือเองก็เป็นทับทิมสยามและพี่ว่ามันเป็นแบบเหมือนเป็นใบเฟิร์นอะเป็นแบบใส่ง่ายใส่ทุกวันได้มีความเป็นผู้หญิงแต่ก็มีความ
โอ้โห ค่ะ ค่ะ
strong
อืม
สวยนะ
คือทับ
สำหรับอุ้ยสร้อยข้อมือก็ไม่แพงนะ
เส้นเนี้ย
หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย แล้วหนูทำสร้อยข้อมือได้แค่สามเพราะแบ่งไปทำตุ้มหูบ้างเรียบร้อย
ค่ะ ใช
นะคะเพราะว่าไซส์ของเขาเนี่ยคือไซส์เดียวกันกับตุ้มหู
่ ค่ะ ก็คือสี่คูณสองนะคะแต่ว่าสำหรับต่างหูเนี่ยได้ไป
อ่า สี่คูณสอง
สี่สิบสอง เม็ด
อ่ะ
แต่สร้อยเนี่ยได้ไป สี่สิบสี่เม็ดด้วยกัน
สี่สิบสี่เม็ดแล้วก็ยังมีสี่สิบสี่ของ white zircon มาด้วย
ค่ะ
นะคะ
โห เต็มอิ่มมาก
สวยมากคุณผู้ชม
คุณผู้ชม เวลาแอร์เอาขึ้นมือปุ๊บเนี่ย มันขึ้นมือปุ๊บมันแบบเด่นขึ้นมาเลยพี่เบกกี้ค่ะ
ค่ะ
แล้วเราก็มีการทำสลับกันนะคะ cross กันระหว่างตัว white zircon กับตัวทับทิม
ค่ะ
สลับกันไปเรื่อยๆมาเลยทำให้สร้อยข้อมือเส้นเนี้ยดูเป็นแบบ
ใช่ ดูมีมิติดูมีอะไรที่อ่า
two-tone ที่แบบสวยอืม
ดูมีแดงแล้วก็วิ้งแดงแล้วก็วิ้ง
ใช่ค่ะ
อ่า
ซึ่งไอ้แดงแล้วก็วิ้งเนี่ย ความแดงมันก็วิ้งอยู่แล้วด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ แดงแล้ววิ้งแดงแล้ววิ้งนะคะความยาวของสร้อยเส้นนี้ อยู่ที่
นี่
กี่เซนเนี่ย สร้อยยาวเท่าไหร่อะ
ความยาว อ่ะ เดี๋ยวแอร์ดูให้นะคะ
ลองดูนะคะ
ความยาว เดี๋ยวครูขออนุญาตนะคะ ให้ดูตัวล็อกนิดหนึ่ง
ได้
สำหรับตัวล็อกเนี่ยนะคะ จะเป็นตัวล็อกแบบกล่องค่ะ คุณผู้ชม
เอาใส่ง่าย
ใส่ง่ายค่ะ
กล่องบวกเข็มขัด
ใช่แล้ว สำหรับไอเทมนี้ของเรานะคะสร้อยข้อมือความยาวอยู่ที่ สิบแปด เซน
อ่า
ซึ่งเป็นข้อมือไซส์ที่ ปกติมาตรฐานนะคะคุณผู้ชม
มาตรฐาน ใช่ แล้วเวลาใส่ข้อมือค่ะหลายท่านอาจจะแบบอาศัยพอดีข้อมือแต่จริงๆที่ถูกต้องอ่ะ
ขออนุญาตนะคะ เนี่ย flexible ด้วย
มันควรจะ
ทิ้งนิดนึง
เลยข้อมือทิ้งลงมานิดนึง
อ่า
เวลายกแขนมันก็จะไหลไปทางศอกเวลาปล่อยแขนลงมามันก็จะไหลออกมานอกเสื้อเกิดกรณีใส่สูท
ค่ะ อืม
นะคะแล้วแล้วมัน flexible เห็นไหมคะมันมันม้วนได้ตามทุกข้อของมันไม่ได้ติด
ใช่ค่ะเนี่ย ใช่ มันสวยตรงนี้แล้วความยากคือคุณผู้ชมถ้ามาดูใกล้ๆนะคะ นี่เขาทำแบบ เนี่ย ข้อต่อข้อเลย
ใช่ค่ะ